เมื่อนี้ฝนตกบ่แม่นย่ามแล้ววะ <laughs> สิเฮ็ดจังไหนล่ะมันตกไหมเฮาห้ามมันบ่ได้ไหม มันสิตกมันก็ตกมันสิเศร้ามันก็เศร้า แต่ว่าเสียหายเสียหายแต่ผู้ได้ประโยชน์ก็มีอย่างว่าน่ะวะ พวกที่ได้ประโยชน์ก็คือพวก ถั่ว พวกถั่วเหลืองพวกข้าวโพด รอบสอง อาจจะได้ผลประโยชน์บ้างแต่พวกที่เสียก็คือ ข้าวที่เก็บเกี่ยวแล้ว ฝนตกอย่างนี้เสียหาย ทำให้ข้าวมันขึ้นลา แล้วก็ข้าวหักข้าวไม่เป็นเม็ด ข้าวสีไม่สวยเวลาสีออกมาแล้ว นะดำหัก เสียหายมากพวกที่ข้าวนั่นนะ แต่ทำยังไงได้ แนวเกษตรกรของเมืองไทย เกิดมาเป็นเกษตรกรเนี่ย ฝากปากฝากท้องไว้กับดินฟ้าอากาศ เพราะนั้นพวกใครก็ตามเบียดเบียนเกษตรกร บาปหนักแล้วว่างั้นเถอะ ทำไมจึงบาปหนักเพราะตัวเองก็กินจากเกษตรกร กินข้าวของชาวบ้านทุกวัน แต่พอเขาจะขายข้าวให้มีราคาบ้างกับกันกินชาวบ้าน กินกระดูกสันหลังของชาติ เนี่ยมันบาปหนัก หลวงพ่อว่านะ ตามไม่จริงก็น่าจะส่งเสริมเขานี่สิ่งไหนที่มันจะจะเดินรุ่งเรืองจริงไหนพอที่เขาจะลืมตาอ้าปากได้ก็ช่วยช่วยเขา เพราะก่อนที่จะได้ข้าวมาให้เรากินเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเด้ ทุกอกทุกใจทุกจิตทุกใจ ทางว่าฝนไม่ตกนี่ก็โอ้โหเดือดร้อนทั้งครอบครัวไม่รู้จะเอายังไง วางแผนกันละ จะวิดน้ำขึ้นมาใส่ตะกร้ายังไง เอาน้ำมาจากที่ไหน จะลดยังไงจะตกกล้ายังไงฮะ ถ้ามันน้ำมากเกินไปเอ้าเราจะไปปิดน้ำยังไงไม่ให้มันเข้าไร่เข้านา ทุกกว่าจะได้กินข้าว เมื่อได้ข้าวมาแล้วก็พอที่จะแบ่งขายได้ กดราคาลงทีนี้ ผู้ที่จะส่งเสริมราคาให้มันขึ้นก็ยุ่งเหยิงวุ่นวายกันตีกันซะก่อนจนแหลกเหลวไปหมด ราคามันตกแล้วยังค่อยปล่อยออกไป เพื่อจะกินหัวคิว สิ่งเหล่านี้มันล้วนแล้วจะเป็นบาปอกุศลทั้งหมดนั่นน่ะ ตามไม่จริงก็น่าจะส่งเสริมนี่แหละชาวไร่ชาวนามันทุกอย่างที่ พูดนี่แหละ กว่าจะได้ข้าวมาอยู่มากินเลี้ยงประเทศชาติแต่ตามไม่จริงเขาก็ไม่ได้ คิดเลี้ยงประเทศชาติอะไรคิดเลี้ยงตัวของเขาน่ะก่อนจากนั้นเขาก็จะซื้อจะขาย พอจะได้เงินได้คำทรัพย์สมบัติมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเขา แต่ว่าส่วนราชการเนี่ยนับว่ามีบุญเกิดมาแล้วก็ทำการทำงาน เก็บกินภาษีอากรของประเทศชาติ ถึงจะได้น้อยก็ยังเป็นบุญ ทุกเดือนมาก็ได้เงินเดือนมาแล้ว ถึงจะมากจะน้อย ก็คำนวณออกมาแล้วต้องเลี้ยงตัวเองได้ แต่ชาวไร่ชาวนาเนี่ยฝากปากฝากท้องไว้กับดินฟ้าอากาศนะ พอเห็นฝนตกอย่างนี้หลวงพ่อก็ สงสารพวกชาวนาชาวไร่เหมือนกันนะ แต่พวกชาวนาชาวไร่บางคนก็ได้ผลประโยชน์อย่างที่ว่านั่นน่ะ พระทั้งหมดมียี่สิบสามนะ พระยี่สิบสามเณรสองนาคหนึ่ง เป็นยี่สิบหก แต่วันนี้รู้สึกพระไม่มาคงจะหนาวมั้ง <laughs> คงจะใช้ระบบหมีรัสเซียมั้ง <laughs> เพราะว่าหมีขาวรัสเซียเนี่ยหมีใหญ่เนี่ย พอหน้าหนาวสามเดือนเนี่ยมันจะไม่ออกหากินเลยมันหมกอยู่ในถ้ำเลยงั้น มันหมกอยู่ในถ้ำไม่กินเลยไม่กินน้ำไม่กินอาหารเลยมันมันอยู่ได้ยังไงก็ไม่รู้ เขาว่ามันหาอาหารไว้ตอนหน้าแล้ง มันก็จะหาอะไรมากมายคงจะหากินเก็บไว้เป็นบางแห่งบางอย่างมั้ง แต่สามเดือนไม่ออกเลยแล้วงั้น หมีรัสเซียหมีแคนาดาประเทศที่หนาวๆพวกเอสกิโมจิเมน่ะเขาว่าอย่างนั้นนะ อันนี้พวกกูบาวัดเรา วันนี้ก็คงหนาวไม่ออกมาแล้ว ทั้งหมดยี่สิบกว่าองค์ อืม เรื่องปัจจุบันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญ มันจะดีมันจะเลวให้ดูในปัจจุบันปัจจุบันนจิตปัจจุบันนธรรม ครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าท่านว่างั้นนะ ก่อนที่มันจะชั่วมันก็ต้องชั่วออกไปจากปัจจุบันเดี๋ยวนี้ดูเดี๋ยวนี้ มันจะดีก็ดูเดี๋ยวนี้ท่านว่างั้น ให้ดูในปัจจุบัน ถ้าปัจจุบันดีอนาคตก็ดี ปัจจุบันมันเลวอนาคตก็เลว ปัจจุบันนจิตปัจจุบันนธรรม ให้ทำอยู่ในปัจจุบันเสมอ อันนี้คือหลัก ในทางพุทธศาสนา วันนี้พวกเราก็ได้มา วัดมาวา วันพระทำบุญ แต่ถึงยังไงถึงครูบาอาจารย์พระสงฆ์จะไม่ให้ศีลแต่พวกเราก็ควรจะสมาทานศีลในจิตในใจ เพราะการสมาทานศีลไม่ใช่ว่า อาราธนามายังพันเตติสรเนนะสหะ อัตถังคะหรือปัญจศีลานิยาจามะ แล้วก็รับศีลปานาอทินนากาเมมุสาสุรา เสียก่อนยังค่อยเป็นศีลไม่ใช่อย่างนั้น แต่ถ้าหากว่าพวกเราถึงจะรับศีลไปแล้วก็ตามแต่เราไม่รักษา ศีลก็ไม่เกิดศีลก็ไม่อยู่กับพวกเรา เหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าพวกเรามาวันนี้เออวันนี้เป็นวันพระ เดือนสิบสองดับเป็นวันพระใหญ่เป็นวันสำคัญวันหนึ่ง พวกเราก็ได้มาวัดมาวา ก็ควรจะรักษาศีลนั่นแหละ ที่จะเป็นประโยชน์ส่วนวันคืนเดือนปีมันก็ผ่านไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรล่ะ แล้วก็ผ่านไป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  ชีวิตของเราก็แก่ไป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 อีกเหมือนกัน ผู้ที่ตายไปก็ตายตายตายไปตายไปก่อนเรา ในพวกเราไปเดินเข้าไปใกล้ๆเข้าไปก็ตกเหวตกบ่อตายไปอีกตามหลังไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดว่างั้นเถอะ แต่ก่อนที่เราจะถึงจุดนั้นน่ะควรจะสร้างคุณงามความดีใส่จิตใส่ใจจุดนี้สำคัญ คือพวกเราได้มาไหว้พระสวดมนต์รักษาศีลเออวันนี้วันพระข้าพเจ้าจะรักษาศีลห้าอย่างเนี้ย ข้าพเจ้าไม่ฆ่าสัตว์ข้าพเจ้าไม่ขโมยทรัพย์ ข้าพเจ้าไม่ประพฤติผิดในกามข้าพเจ้าจะไม่โกหกข้าพเจ้าจะไม่ดื่มสุรา ของมึนเมาทุกอย่างในวันนี้ รักษาศีลห้า ถ้าใครมีอุตสาหะวิริยะมากกว่านั้นก็ ข้าพเจ้าจะไปทานอาหารตั้งแต่เที่ยงแล้วไป ไม่ทัดทรงดอกไม้ของหอม ไม่ดูหนังฟังลำ ไม่นอนที่นอนอันใหญ่ที่ยัดนุ่นและสำลีข้าพเจ้าจะงด ทั้งหมดในวันนี้อันนี้คือศีลละงดละเป็นศีลละ เจตนางดละเป็นศีลละ คนนั้นพวกเรามาถึงวันพระวันนี้ก็ พอจะรักษาศีลห้าได้ก็ควรจะรักษาศีลห้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เฒ่าผู้แก่ หมดภาระแล้วควรจะรักษาศีลอุโบสถนะดีทุกวันพระ ถึงจะไม่ได้มาวัดก็รักษาอยู่ที่บ้านก็ได้ มีเจตนาวิรัตเจตนาน่ะวิรัตเจตนาคือความตั้งใจจริง นั่นแหละเป็นศีลแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องมารับกับพระ พระเวสสันดรท่านอยู่ในป่า กับนางมัชชีเนี่ย ท่านรักษาศีลแปดเด้ อยู่คนละหลังกันท่านรักษาศีลแปดพระเวสสันดรก็รักษาศีลแปดนางมัชชีก็อยู่กับลูก ก็รักษาศีลเลี้ยงลูกแต่พระเวสสันดรท่านก็อยู่ ศาลาหลังหนึ่งของท่านรักษาศีลแปดเป็นฤาษีว่างั้นแต่ ท่านจะไปสมาทานกับพระที่ไหนพระที่ไหนจะไปให้ศีลท่านท่านอยู่ในป่าอย่างนั้น และท่านก็เป็นศีลของท่าน อย่างพระมหาชนกเหมือนกันว่ายน้ำในมหาสมุทรปักป๋อมปักป๋อมอยู่เจ็ดวันนะ พอเห็นพระอาทิตย์ ตกลงไปพระจันทร์โผล่ขึ้นมาโอ้อันนี้เป็นวันพระท่านก็สมาทานศีล สมาทานศีลอุโบสถเอาน้ำบ้วนปากแล้วก็บ้วนน้ำทิ้งแล้วก็ว่ายน้ำต่อไป ท่านวิรัตเจตนาศีลเป็นศีลแล้ว พระจะไปให้ศีลที่ไหนตรงนั้นน่ะจะมีพระที่ไหน นั่นแหละศีลของพระพุทธศาสนาศีลของพระพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าไม่มีเจตนามีความวิรัตเจตนาแล้วเป็นศีลทั้งนั้นแหละ เอออันนี้ยกตัวอย่างเพียงไม่กี่ท่านนะเออฤาษีชีไพรพระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลายที่ท่านใช้ภพใช้ชาติทั้งหลายโดยมากมีแต่ท่านวิรัตเจตนาเนี่ยศีล พอต่อมาประเทศชาติบ้านเมืองเมืองไทยของเรา พุทธศาสนาของเราก็เลย ตั้งให้เป็นพิธีขึ้นมาทีนี้เออเพื่อให้ศีลให้พระสงฆ์เป็นสักขีพยานอีกทีนึง พวกเราก็เป็นผู้ขอศีล เพื่อให้เชื่อมั่นว่าข้าพเจ้ารักษาศีลจริงๆนะพระสงฆ์เป็นสักขีพยานนะเป็นผู้ให้ศีลนะเออแต่ขนาดนั้นมันยัง <laughs> ถลุยแถลกไปได้เป็นของสนุกของเล่นไปได้ ไปที่ไหนมีแต่รับศีลพอรับศีลมาก็กอกเหล้ากันล่ะทำเป็นพิธีเท่านั้นเอง ทุกวันนี้มันเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นศีลไม่ใช่ของพิธีเด้ถ้าเจตนาคือเจตนาวิรัตเจตนาเป็นศีลแล้ว อย่างพวกเราทุกๆท่านเนี่ย เวลาไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้วกลางคืนนะ ไหว้พระเสร็จแล้วแผ่เมตตาเสร็จแล้ว เราก็วิรัตเจตนาเออข้าพเจ้าจะรักษาศีล ห้า ตลอดคืนวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ ข้าพเจ้าจะรักษาศีลห้าตลอดคืนนี้ตลอดวันพรุ่งนี้ เออเท่านั้นแหละอันนั้นก็เป็นศีลเหมือนกันนะเป็นศีลในช่วงระยะคืนหนึ่ง แต่ถ้าว่ารักษาศีลอย่างวันนี้เป็นวันสำคัญข้าพเจ้าจะรักษาศีลห้า วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ก็เป็นศีลแล้ว ใครรักษาศีลเวลาไหนก็เป็นศีลเวลานั้นแหละเพราะนั้นพวกเราควรจะ รักษาศีลก็คือรักษากายวาจาของเรา ให้เป็นบุญเป็นกุศล คนที่มีศีลปิดอบายภูมิเนี่ย รักษาศีลได้ขึ้นมาต่อมาก็กว้างขวางไปเรื่อยๆต่อมากับรักษาพอกลางคืนได้ต่อมารักษากลางวันได้รักษา วันสำคัญต่อมาขยายไปเรื่อยอันนั้นแปลว่าสร้างคุณงามความดีไปเรื่อยใส่จิตใส่ใจ จิตใจของเรามีความมั่นคง ระลึกถึงขึ้นมา เวลาใดก็เออข้าพเจ้าไม่ได้ทำความชั่วข้าพเจ้าสร้างแต่คุณงามความดี เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมาก็จิตใจเข้มแข็ง เพราะคนมีสมบัติเนี่ยมันเข้มแข็งได้เด้ เมื่อล้มหายตายจากไปก็ระลึกถึงคุณงามความดีตายก็ไม่หลงตายไม่เผลอเลอตายไม่ละเมอตายว่างั้นเถอะตายด้วยการมีสติ เมื่อตายมีสติก็ไปสู่สวรรค์นะทีนี้หรือไปเกิดเป็นมนุษย์หรือไปเกิดภพภูมิใดภูมิหนึ่ง มีความสุขจากนั้นก็พอพ้นอายุในการเป็นอยู่แล้วก็อ้าวมาเกิดเป็นมนุษย์ ในภพภูมิที่เป็นมนุษย์ก็มีสติมาเกิด ไม่เกิดสเปะสปะว่างั้นเถอะ มาเกิดเป็นมนุษย์เราจะเกิดในสกุลไหนเราจะบำเพ็ญตนอย่างไรมาเกิดแล้วนะ เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะ ก่อนที่จะตายก็เป็นผู้สร้างบุญสร้างกุศลขณะที่ตายก็มีสติ เวลามาเกิดก็มีสติมาเกิดนะ อันนี้แปลว่าเป็นผู้สร้างบุญสร้างกุศลเพราะนั้นพวกเราทุกๆท่าน ตายแล้วไม่สูญนะอย่าไปคิดว่ามันจะสูญนะ ถ้ามันสูญเราจะมาสร้างคุณงามความดีทำไม สูญแต่ร่างกายนั่นนะมันแตกจริงๆตายจริงๆแต่จิตใจมันไม่สูญนะ มันปฏิสนธิมันไปหาเกิดภพน้อยภพใหญ่ได้ เพราะนั้นพวกเราอย่าประมาทสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลใส่จิตใส่ใจของพวกเรา ให้เชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อพระธรรมเชื่อพระสงฆ์ จากนั้นก็ให้ศึกษาจากนั้นก็ให้ปฏิบัติจากนั้นก็ให้ภาวนา ถ้าได้ภาวนาจิตใจสงบเป็นหนึ่งนะจิตใจไม่ฟุ้งไม่ปรุงไปที่อื่นจิตใจเป็นหนึ่ง เราจะรู้ได้ว่าร่างกายของคนเราในส่วนหนึ่งจิตใจนั้นส่วนหนึ่งเป็นคนละส่วนกัน เมื่อเป็นคนละส่วนเราก็รู้ได้ว่าร่างกายนี้แตกตายแต่จิตใจนั้นไม่ตาย จะต้องไปหาที่เกิดใหม่อีกปฏิสนธิใหม่อีก ก่อภพก่อชาติใหม่อีก ในหลักของพุทธศาสนาเนี่ยท่านเน้นหนักเรื่อง ตัวใจตัวนามธรรมนั่นนะเป็นหลัก ตัวร่างกายนี้ รูปร่างกลางตัวเนี่ยมันก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา แต่นามธรรมคือใจนั้นไม่ตายพระพุทธเจ้าท่านเน้นหนักจุดนั้นนะจุดนามธรรมนั่น เพราะนั้นท่านจึงให้ภาวนาให้มีสติ คนมีสติคนภาวนา มีสติแล้วจะจับตัวนั้นได้ ดูใจตัวเองได้มันคิดนึกเรื่องอะไรเป็นฝ่ายกุศลหรืออกุศลนะท่านรู้ได้นะ เพราะนั้นพวกเราให้ศึกษาให้ปฏิบัตินั่นนะเมื่อได้ยินได้ฟังอย่างนี้ก็นำไปพระพุทธปฏิบัติพยายามนั่งภาวนา นั่งเหมือนพระพุทธรูปนั่ง หลับตา แต่พุทธรูปของเรายังลืมตาอยู่แต่เราต้องหลับตาไม่ต้องให้มองเห็นอะไรทั้งหมดนึกพุทโธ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 ในใจ พยายามฝึกหัดต่อไปจิตใจของเราจะ เข้มแข็งจิตใจของเราจะเป็นบุญเป็นกุศลจิตใจมีหลักมีแต่ความร่มเย็นผาสุข ถ้าจิตใจไม่ ได้ฝึกหัดจิตใจอ่อนไหวแล้วก็ คิดนู่นคิดนี้ฟุ้งปุงฟุ้งซ่าน เห็นอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมดโมโหโทโสไปหมดอารมณ์โกรธเครียดไปหมด อันนั้นไม่ดีนะไม่ถูกต้อง ถ้าหลักของพุทธศาสนานะจิตใจเย็นมีความสุขรู้จักปล่อยวางนะ